พี่น้องลูกหลาน
ครับ
<laughs>
มาพี่น้องกินของหวานน้ำกันบัดนี้
กินกล้วยต้มกล้วยต้มกล้วยต้มกล้วยเหิบเด้อ
กินของหวานอีหลีแล้วกับมากินของหวานผลไม้เลยเด้อ มา กล้วยทำไม
กล้วยเหิบเด้อ
กินของหวานอีหลีแล้วกับมากินของหวานผลไม้เลยเด้อ มา กล้วยทำไม กล้วยน้ำว้าของแท้เลยนะแม่เนาะ
เออหน่วยตึงตึงหมดกว่าฮะ
มันมีบ่บักภาคมึงกลัวน้ำว่าของปลอม
เบิ่งพี่น้อง
ห่านห่านห่าน หน่วยตึง
โอ้กล้วย
ภาคยำ
ตึง
ต้มเนาะแม่เนาะ
ยางมึง
กล้วยต้มต้ม
กล้วยต้มเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มกล้วยเหิม
ต้มกล้วยเฮิม
อยากกินหลายมื้อแล้วกล้วยเหิมนะ
กูขี้เกียจเสียตัวนี้กับกางเกงตัวนี้เด้
มันต้มแล้วมันก็สุกเลยนะแม่เนาะ
ไปเลยเห็นแต่กล้วยสุกเห็นแต่กล้วยสุกอ่ะกล้วยเหิมบ่มี
กินให้แมวยังอยาก
มื้อนี้ก็เห็นก็เลยซื้อสวี 15,000 กีบ
กูบักภาคยำยางเอ้ยพี่สุบเว้ยเออ
หนาวหนาวเด้พี่น้องผมเลยเอาผมซิมก่อนนี่แม่เลย
มากินดูนะ
บักภาคสแต็กว่าโลด
<laughs>
กล้วยต้มแต่ร้อนนะแม่นะ
ต้มห่อนๆเลย
กล้วยน้ำว้าต้ม
เอาหอมกับเมื่ออาบน้ำยังหมูมา ร้านข่อย มาแซ่บๆ
จะมาคนมาก กล้วยต้ม
กล้วยตัวเองนั่น ตัดคืออะไรมาบ่มอยู่นี่นี่ บ่มใส่หีบมันนี่แหละสองคืนแต่สุกไว
พี่น้อง
แซ่บๆ
มันก็มีความเป็นกึดๆคือขนมเนี่ย
อันซ้ำนี่แหละพอดี ถ้ามันเหลืองนะต้มนะมันเละ
มันเละมันแม่คันทุกครับโอ้
มันแซ่บ มันหวานโพด
ต้องเอาเพิ่มมาแล้วนะ
เอาเพิ่มนี่
โอ้พี่น้องขอโทษด้วยพี่น้อง ดาราก็ ถึงเวลาแสดง
พอดียำกึดๆนี่นะพอดีแซ่บ
สยายตั้งกล้องหรือพ่อแม่ตั้งกล้องหาเฮ็ดรถ
แซ่บไปเลย
ครับ
2 4 6 8 10 12 14หมาก
14หน่วย ไม่
วีหนึ่ง14หน่วย
แม่นบอกเลขเล่าของน้องกันเลย14 41มวนเลย มวน
14
1441ไอ้เด้อ นี่แม่เรากินกล้วย14หน่วยนี่นะ
เออ
มันจะหวยออก
เออแบบออกแม่บ้านเอามองแม่ป่ามองแม่บ้านใช่เนาะ
แม่นโอ้
แม่บ้านได้เนี่ย
มันเป็นเลขแม่เฮียนเขาแม่มันมี
บ่ไปอายอยากไปกูไป
เดินเล่นดีไหมพี่น้อง
หลังจากเอาไปเลยกูยังอายค่ะตักตีกูอ่ะ
ยังมาเลี้ยงเป็นชุมนุมกัน
หาเนี่ยมากินเดี๋ยวคุยกันล้มกัน
โอ้ยใครเลย
ม่วน
กับบ่แม่นนั่น กูเลยจักตีกูแย่งค่ะแบบกูยังอายกูยังบ่ตีเลยแหละ
ลุงเบิ้ลนะเบิ้งน้ำมนต์แล้วก็แล้ว คุยกันเดี๋ยวพี่น้องไม่ได้โซกันเดี๋ยวฟังเสียง
บ่มันสิออกไป
คุยกันคุยดัง
น้องมนต์กับลุงเบิ้ลคุยกันเนี่ยฟังมา
มันดอก
บางคนบ่รู้จักที่ว่าโซกันพี่น้องเลย
โบราณมันดอก
ว่าพิษกัน
ว่าพิษกัน
<laughs> เลี้ยงกัน
เพราะว่า น้องมนต์แล้วกับคนเบาคือพี่น้องรู้จักกันละ
ไอ้มันจะว่ามันก็แท้
แต่แค่เบาดังใส่กัน
แม่
บริพิษบริเทียงหรอก
เราว่านี่อย่างหรอก
เอามาอาชีพเนี่ยมันดอก
บอกภาษาบ้านๆนี่แหละ บริพิษบ้านพิษเมือง
กูยังเมา
มันบ่เสียงลุงเบิ้ล
ได้แล้ว
มันเดียวกัน สองตึงแม่เราไม่กินกับพอดี
เขาหอมจะไปใส่นะเห็นไหมแม่เขากินเนี่ย
เป็นเมียอ่านนะว่าอย่างนี้เป็นบอก
บอกว่าให้อาบอยู่นี่สร้างหัวอยู่นี่ยังทำงานนั่นพุ่น
เอาอีห่านี่ผู้ใดเขาสิมาอาบอยู่เรือนมึงเนาะเขาไปอาบเรือนเขาตั่ว
หรือไม่กับเมียแล้วไป มีแนวเฮ็ดนะแบบแม่ว่าเฮ็ดเนี่ย
ไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็น เรื่องเขาน่ะเปิดสร้างก็ล่างแล้วเรียบร้อยแล้วมันว่า เขาล่างเรียบร้อยแล้วไม่ได้เห็น
อีนี่แหมอีหมอย เขาบ่แม่นลูกมึงดิ
ไปบอกให้เอาเสื้อผ้ามาอาบน้ำอยู่ที่สร้างหัว
เอ้าอะไร
เห็นไหม
ไม่ได้จะหลุดไปไหนกูกินเลย
มาเล่นมันก็ แม่พัดกิน
ชื่อได้
รักเมื่อใดขนมเห็นน้องให้เมื่อ
เมื่อเมื่อไหร่จะจับเอา
ทำไมเห็นดึงไปเลยบอกให้เมื่อรักเมื่อ
อยากได้ลูกแต่บ่เคยกินมันก็กินนั่งหน้าหอม
ติดเขาหอม คันเมื่อไม่ได้ดึงไปด้วย
ปกติเราที่ว่าคนหาเรื่องบางคนนะแม่เนาะ น้องหอมก็มีอย่างเฮ็ดให้น้องอย่างอื่นนะ
มานานกูสนใจน้องคนเด้อมันมาเห็นเขาหอมเนี่ยมาติด ติดเรื่อย
มีอย่างอยากใหญ่ๆมาเล่นเมื่อ
จักหน่อยบ่ติดเอื้อยก็สิว่าเขาตีลูกน้องหั้นนี่
บ่ให้เมื่อเด้อ
ดึงเลยเนี่ยมันเอียที่แม่นี่ไข่เลย ปกติ
ตอนนี้นะเออจะไปใส่ลงกลางเลย
ตอแหล
มันก็เลี้ยงเนี่ยได้เกียร์ขึ้นมา อันนั้นเด้อ
เมื่อไหร่จะเราในท่านฟังเลยหยุดก่อน
พี่น้องว่า เมื่อคืนนี้บอกนิทานกันแล้วพอเราบอกนิทาน กับมีตะโกนคนสร้างธรรมดาเลย
ธรรมดา
ผู้เป็นนักเข้ามันก็โว้ยชอบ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  ผู้มามันกับบอกใส่พี่น้อง มีคนนึงเยอะบอกใส่ว่าบอนิทานที่ส่งไปฟังแน่เอาสับปะรดมานะนิทานสับปะรดมันก็เป็นนิทานที่เกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีเนาะแต่ว่าคล้ายๆบอกใส่เฮานะแบบนิทานสับปะรดมันก็เป็นนิทานเกี่ยวเอาเข้ามาบ่ดีพี่น้องเอาไว้นะ เพิ่นก็มาผู้ไฟแล้วมาซั่นนะแต่ก็เดี๋ยวเพิ่นทำไมเนาะแนวมีแม่เราอยาก
นิทานยังนั่นเพิ่นบอกมันเป็นมาบ่ ตอนนี้ยังตอนนี้ต้มไก่นะบ่ฮู้อันนี้นิทานนี่
ฤาษีต้มไก่
ฤาษีบ่
ฤาษีต้มไก่
ฤาษีต้มไก่บ่
บ้านอยู่บ้านอยู่
เออ
เดี๋ยวต้องไปหาศึกษาใน Google ก่อนไหนแม่ว่า
บ่ฮู้เดี๋ยวนี้บ่จักมันบ่ฮู้ฤาษีต้มไก่
มันเป็นยังไงฤาษีต้มไก่
บ่จักจังซี่บ่ได้ยิน
ไหนแม่เบ้านี่พี่น้อง FC เขาอาจจะเคยฟังแต่ว่า FC ใหม่มันอาจจะบ่รู้มันมาเบิ่งใหม่นิทานในก่อนที่จะว่ายิ่งไปใช้บักกะบกกันแหม
ปรารถนาน้อย
โอ้เพิ่นก็มาผู้ไฟแล้วมาซั่นนะ
บักเพศมึงก็มึงสิสแต็กหน่วยเดียว
นิทานยังนั่นเพิ่นบอกมันเป็นมาบ่ตอนนี้ยังตอนนี้ต้มไก่นะบ่ฮู้อันนี้นิทานนี่
ฤาษีต้มไก่
ฤาษีบ่
ฤาษีต้มไก่
ฤาษีต้มไก่บ่
บ้านอยู่บ้านอยู่
เออ
พากยองตับยองไตลงปอดมึง
บ่จักมันบ่ฮู้ฤาษีต้มไก่
มันเป็นยังไงฤาษีต้มไก่
หัวเดิน บักสะเงอะบักเตะตับ
ไหนแม่เบ้านี่พี่น้อง FC เขาอาจจะเคยฟังแต่ว่า
พ้อง
FC ใหม่มันอาจจะบ่รู้มันมาเบิ่งใหม่นิทานก่อนที่จะว่ายิ่งไปใช้บักกะบกกันแหม
ปากซะมาแจกกันคักเนาะ
ปรารถนาน้อย
โอ้เดี๋ยว
คันว่ามึงเป็นลูกอีหมอยกูก็สิเชื่ออยู่ดอกบักตาบพากยำยางมึง
ปรารถนาน้อย